สวัสดีครับ มื้อนี้เดี๋ยวสิพาไป ติดตั้งปั๊มซัมเมอร์ครับบ่อบาดาลขนาดสี่นิ้ว เดี๋ยวเราไปเบิ่งกันเลยครับ แผงก็ใช้ขนาดสามร้อยวัตต์ครับ สามร้อยวัตต์สามแผง ปั๊มเจ็ดร้อยห้าสิบวัตต์ครับ มื้อนี้ มาติดให้พ่อแม่พี่น้องเพิ่น บ่มีฝนครับ น้ำ น้ำบ่มีเลย ข้าวสิตาย ต้องอาศัยน้ำจากใต้พื้นครับ นี่แหละครับ เขาเอิ้นว่าสู้กับ ภัยธรรมชาติ อันนี้ก็ขวนขวายเอา บางคนเพิ่นมีกำลังทรัพย์เพิ่นก็ เจาะน้ำบาดาลแบบนี้นะครับ อันนี้ก็ ปั๊มก็ขนาดเจ็ดร้อยห้าสิบวัตต์เนาะครับ สามแผง แผงละสามร้อยวัตต์ครับ ครับติดตั้งเพื่อสิสูบน้ำ
แดดก็ครึ้มโพด
เพื่อสิบรรเทาความแห้งแล้งแหน่ รอฟ้ารอฝนครับ เดี๋ยวเราไปเบิ่ง น้ำไหลกันเลยมื้อนี้บ่ค่อยมีแดดครับ
แดดครึ้มแฮงโพด
แดดน้อย
บ่มีแดดเลย
แดดนิดเดียวมื้อนี้ มื้อนี้ก็เป็นวันที่ยี่สิบเจ็ด สิงหาคมนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เดี๋ยวไปเบิ่งปลายน้ำกันเลยครับ
บ่มีแดดเลยพี่น้อง มีฟ้าสลัวเลยมื้อนี้บ่มีแดดเลย แซ่บบ่
มื้อนี้ก็แดดบ่มีครับ แดดบ่มีเลยมื้อนี้ แต่ว่าก็ถือว่าน้ำไหลใช้ได้ครับ จั่งใดก็ฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเด้อ